ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวง Channel โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง สำหรับท่านใดที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอวยชัยให้ท่านนั้น มีโชคลาภ มั่งคั่งร่ำรวย เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าเทอญ สี่ราศี รวยเปรี้ยงใหญ่ มีโชครับทรัพย์ รวยหลักล้าน จะมีเงินก้อนโต จะเป็นท่านดวงดีที่เกิดราศีไหนกันบ้าง เชิญมารับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับหนึ่ง ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดวันที่ 16 กรกฎาคม ถึงวันที่ 18 สิงหาคม ดวงการงานต้องใจเย็นและคิดอะไรให้รอบคอบ จะทำอะไรทำให้งานดีถึงจะมีคู่แข่ง หรือมีอุปสรรคปัญหาต่างๆ ชาวราศีนี้จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาที่วุ่นวายไปได้ ส่งผลต่อดวงการเงิน ค่าใช้จ่ายเริ่มลดน้อยลงแล้ว ตอนนี้จะมีหนทางในการสร้างรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น จะมีโอกาสที่จะนำเงินทอง และมีโอกาสต่อยอดธุรกิจต่างๆได้ดี แถมมีโชคลาภจากความฝัน ซึ่งจะให้โชคใหญ่ ด้านสุขภาพ เอาใจใส่ในเรื่องของอากาศหนาวเย็น ซึ่งจะทำให้คุณนั้นเป็นหวัดได้ จะต้องดูแลร่างกายด้วยการสวมเสื้อผ้าที่อบอุ่น อันดับสอง ราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดวันที่ 19 สิงหาคม ถึง 17 กันยายน การงาน หากเคยมีปัญหาในเรื่องของการงาน หลังจากนี้จะสามารถแก้ไข แถมการงานมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย หรือการมองหางานใหม่ ซึ่งอาจจะถูกกดดันจากที่ทำงาน แต่บอกเลยว่า หลังจากผ่านพ้นกลางเดือนนี้ไป งานจะสำเร็จแน่ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ส่งผลต่อการเงินช่วงนี้ มีโอกาสที่เงินจะสะพัดมากยิ่งขึ้น ธุรกิจใดๆที่ทำอยู่ สร้างผลกำไรได้หลักแสนถึงหลักล้าน แถมมีโชคลาภจากป้ายทะเบียนรถป้ายแดงคันแรกที่คุณมองเห็นอีกด้วย ดวงสุขภาพของคุณ การเจ็บป่วยอาจจะเกิดจากการเดินทาง หรืออาจจะต้องเดินทางไปเยี่ยมคนที่เจ็บป่วยได้ 3. ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดวันที่ 15 พฤศจิกายน ถึง 16 ธันวาคม ดวงการงานของคุณนั้น หลังจากที่ตื่นเช้าอดหลับอดนอน ทำตามผู้ใหญ่สั่งมา บอกเลยว่าทุกอย่างจะเริ่มเข้าที่เข้าทาง มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เพราะความขยันอดทนของคุณ ทุกอย่างจะสำเร็จต่างใจหวัง ส่วนการเงินนั้นรายจ่ายลดน้อยลงแล้ว แต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายภายในครอบครัว รวมถึงการทำบุญจะทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตา ใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ให้เสี่ยงเซียมซี จับลูกปิงปอง และเลขธูปมงคล จะให้โชคใหญ่แก่ท่าน ส่วนดวงสุขภาพต้องระมัดระวังในเรื่องของการเป็นไข้ไม่สบาย ปวดหัว ปวดไมเกรน จะต้องพักผ่อนให้เพียงพอ สุดท้ายนี้ ราศีมังกร ผู้ที่เกิดวันที่ 14 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ การงานชีพจรลงเท้าตลอดสัปดาห์ จะทำอะไรต้องมีคนคอยช่วยเหลือ ลูกค้าเก่าๆจะกลับมา หรืออาจจะได้พบเจอกับคนรู้จัก แล้วมีโอกาสที่จะติดต่อประสานงาน ซึ่งความสุข ความมั่งคั่ง จะมีมาเยือนแน่ ส่วนการเงินใช้เงินซื้อความสุขทุกอย่าง ทั้งของตนเองและครอบครัว ดังนั้นอาจจะต้องบริหารการเงิน ส่วนดวงโชคลาภลอยนั้นมีเข้ามาเช่นเดียวกัน อายุซึ่งเกี่ยวกับวันเดือนปีเกิดของตนเองจะให้โชคใหญ่ ด้านสุขภาพ การพักผ่อนน้อยอาจจะทำให้เป็นไข้ไม่สบายเพราะอากาศเปลี่ยนแปลง ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย หมั่นใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ